สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอผมทอน Arter นะครับวันนี้เนี่ยจะพามาดูนะครับตัวท็อปผมนะครับปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับการมัดธนูนะครับการมัดธนูนะครับสไตล์ผมนะครับว่ามัดยังไงนะครับมันมั่นคงไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูชมก่อนให้ชมก่อน นี่ ตัวนี้ชอบมากนะครับชอบมาก ตอนเป็นผ้ายางเนี่ยตัวนี้นี่คือจะใส่จัดมากนะครับ แล้วก็ปีกแข็งนะครับแข็งแบบผมชอบเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ย ผมติดผ้าร่มนะครับแต่ยังไม่ได้ไปลองนะครับแล้วก็ มัดทุกอย่างใหม่หมดนะครับอันนี้ เขาจะอยู่ใต้ปีกล่างนะครับสำหรับปีกแหลม สองข้างเลยเท่ากันนะครับ ปีกเท่ากันเลยนะครับ อันนี้เป็น1.40 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูน้ำหนักนะครับน้ำหนัก อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวไปลองช่วงเย็นนะ อันนี้น้ำหนักคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนธนูเนี่ย ธนูนี้จะเป็น ธนูขวดโค้กที่เราทำกันไปคลิปก่อนๆใช่อันนี้เป็นขวดโค้กใบนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอามาเทสเสียงให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับเราเดี๋ยวจะมา บอกว่าผมมัดธนูอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน วันนี้เนี่ยน่าจะได้ลองนะครับตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้นะครับ ติดเสร็จธนูนี่ทำไว้รออยู่แล้วนะครับ เป็นคันใหม่ด้วยนะครับคันนี้ กลางๆนะไม่แข็งมากนะครับ ไม่อ่อนเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ไม่ตรง โอเค ประมาณนี้นะครับ เสียงจะไม่ดังแบบดังแรงเหมือนใบพลาสติกนะแต่รู้สึกว่าเสียงมันจะ นุ่มๆไม่น่าจะกินไหมนะครับเดี๋ยวเอาไปลองนะครับว่าขึ้นว่าวมันจะเสียงเพราะไหม นะครับอ่ะ เดี๋ยวพามาดูนะครับวิธีการมัดของผมนะ คือปีกแหลมอะเวลาปีกแหลมโดนลมอะ ตรงนี้เนี่ยมันจะโดนมาถึงนี่เลยนะครับมันจะแอ่นนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราไม่ เราไม่เว้นไว้นะครับอันนี้ผมเว้น นะครับก็คือ เห็นไหม ก็คือผมจะใช้ไม้นะครับขั้นตรงนี้นะครับแล้วก็ถักล็อกไว้เลยนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นประกับบนนะครับเทคนิคการมัดของผมเนี่ย จะมัดเป็นประกับบนนะครับไม่มีประกับข้างนะ ก็คือจะเป็นประกับบนนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ขั้นนะครับขั้นเพื่ออะไร ขั้นไม่ให้มันลงมาถึงปีกนะครับ ประมาณอันนี้ประมาณนิ้วครึ่งมั้ง ประมาณนิ้วครึ่งหรือ1นิ้วประมาณนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะของธนูจะอยู่ ประมาณนี้พอดีนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ก็คือมันจะไม่ตีปีกแน่นอนนะครับต่อให้ลมแรงลมนรกขนาดไหนก็คือ ใบอันนี้ไม่ลงมาตีปีกแน่นอนนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยล็อกดีมากนะครับ การมัดแบบนี้นี่คือ โอเคเลยนะครับ สำหรับผมผมชอบมากนะครับ เราก็มี เชือก ล็อกด้วยนะครับอีกท่านหนึ่ง เป็นห่วงนะครับผมทำห่วงตรงนี้ไว้นะครับสามารถ รูดเข้าเพื่อให้คันมันแน่น นะครับ คือการมัดแบบนี้เนี่ยธนูไม่มีการพับไปหน้าไปหลังนะครับคือมั่นคงแข็งเปิ๊กนะครับ แล้วก็ ซ้ายขวาเนี่ย แน่นนะครับแน่นแต่ว่ามันจะโยกอย่างนี้ได้ให้เราใช้เชือกเนี่ยเชือกที่เราแกว่งเมื่อกี้เนี่ย นะครับ มัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็เนี่ยมัดมาปั๊บแล้วก็โยงมาอีกฝั่งหนึ่ง ล็อกไว้นะครับล็อกไว้แค่นี้แน่นปักนะครับแน่นปักเลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับสไตล์การมัด ไม่แนะนำให้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรหนวดกุ้งนะครับถ้าหนวดกุ้งเนี่ยผมบอกเลยว่าปีกเสีย ต่อให้คุณ มัด ยังไงก็เสียนะครับหนวดกุ้งนี่ยังไงก็เสียตรงนี้นี่เสียเลย ไม่แนะนำนะครับ มัดแบบนี้ดีกว่านะครับมั่นคงนะครับแล้วเวลาว่าวมีอาการนะครับเราสามารถ ลดตรงนี้ออกปั๊บปึ๊บแล้วเราสามารถขยับตรงนี้ได้นะครับ ต่อธนูได้เห็นนะเนี่ยเห็นนะ ต่อไปซ้ายไปขวาได้เล็กน้อยนะครับ แค่นั้นเลยนะครับคือ แนะนำนะครับการมัดธนูแบบนี้คือเป็นเทคนิค อย่างหนึ่งในการมัดธนูที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็สวยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะไปมัดอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอคลิปวิ่งนะครับคลิปหน้านะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ